ครับผมวันนี้ก็ได้ รับซองพัสดุนะครับผมแล้วก็จะมาแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอ่อตัวนี้เป็นหัวจับดอกสว่านทั่วไปนะครับผมก็แอดมินก็ได้สั่งซื้อจากเว็บไซต์นะครับผม หรือว่า เว็บ เอ่อในมือถือนั่นแหละครับผม ไม่ขอเอ่ยชื่อเว็บก็แล้วกันนะครับ เอ่อแอดมินก็สั่ง สั่งมาจากต่างประเทศนะครับผมคือประเทศจีนนั่นเองนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นหัวจับดอกสว่านทั่วไปนะครับผมก็ขนาดต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้วัดจากเนื้องานจริงนะครับผมนี้ผมวัดขนาดเป็นนิ้วนะครับผม ส่วนราคาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะครับผม ส่วนหัวล็อกตัวนี้นะครับหัวล็อกดอกสว่านตัวนี้นะครับน้ำหนักก็ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นตึงๆอยู่นะครับผม ถือว่า น่าจะแข็งแรงดีนะครับไว้สำหรับ ล็อกเจ้าเป็นพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ ไว้สำหรับ ใส่ดอกสว่านแล้วก็ล็อกดอกสว่านแล้วก็ไว้ทำงาน DIY ต่างๆนะครับ ครับวันนี้ก็เอามาฝาก ท่านผู้ชมกันนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ